วัสดีครับพี่ๆวันนี้นะครับผมจะพามารับชมนะครับแล้วก็พามาแนะนำครับวัตถุมงคลครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโลแห่งวัดโฆสิตารามครับที่น่าสะสมอีกหนึ่งรายการกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมมีรูปถ่ายครับหลวงพ่อกวยฉากยันคู่นะครับปีหกสิบสองออกในนามวัดเดิมบางคงคารามมาแนะนำกันนะครับซึ่งรูปถ่ายฉากนี้นะครับถือว่าเป็นฉากที่มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับรุ่นนี้จะออกปีหกสิบสองออกวัดเดิมบางคงคารามนะครับด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่าวัดเดิมบางนะครับรุ่นกตัญญูปีหกสิบสองนะครับพระครูประหลัดครับก็เป็นผู้นะครับ ผู้ปลุกเสกนะครับพระครูประหลัดนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังครับหลากหลายคณาจารย์ครับอาทิเช่นนะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับแล้วก็หลวงพ่อเล็กนะครับวัดท่าขนุนนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังครับหลากหลายคณาจารย์ครับหลากหลายคณาจารย์ร่วมปลุกเสกเลยนะรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อเล็กนะครับวัดกลางบางแก้วนครปฐมก็มาร่วมปลุกเสกด้วยครับรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงก็มาร่วมปลุกเสกครับหลวงพ่อแดงหลวงพ่อปืนนะครับวัดราชโดนะครับเกจิชื่อดังครับหลากหลายคณาจารย์ร่วมปลุกเสกเลยแล้วก็รุ่นนี้ถือว่าขึ้นชื่อว่านะครับพิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่นะครับพิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่บวงสรวงวิญญาณหลวงพ่อนะครับบวงสรวงดวงวิญญาณหลวงพ่อขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยลงมาเสกผ่านร่างพระอาจารย์เล็กวัดท่าขนุนนะครับสวยเลยนะครับรูปฉากนี้นะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยยันคู่ปีหกสิบสองมากประสบการณ์เขาก็จะเลี่ยมนะครับเป็นงานกระเช้าเงินนะครับกระเช้าเงินไมคอนเดิมจากวัดเลยนะครับเขาจะมีกระเช้าเงินและกระเช้าทองนะผมมีเป็นกระเช้าเงินนะครับมาแบ่งปันพี่กันนะครับจำนวนทั้งหมดยี่สิบสี่บานนะครับมีมาแบ่งปันทั้งหมดยี่สิบสี่บานทุกบานนะครับผมจะใส่เป็นเชือกล่มนะครับพร้อมอาราธนาขึ้นคอได้เลยนะผมก็จะแถมเชือกล่มนะครับพร้อมอาราธนาขึ้นคอได้เลยนะผมมียอดทั้งหมดยี่สิบสี่บานนะครับเปิดให้บานละสองร้อยบาทครับพี่เปิดให้บานละสองร้อยบาทครับรับสามบานนะครับรับสามบานผมมีราคาพิเศษให้ครับสามบานห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่อ่าสามบานห้าร้อยบาทเท่านั้นมียอดแบ่งปันจำกัดนะครับทั้งหมดยี่สิบสี่บานเท่านั้นนะครับพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมก็จะขึ้นลิงก์ไลน์นะครับเบอร์โทรนะครับไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับอ่ารายการนี้นะครับรูปยันคู่วัดเดิมบางคงคารามปีหกสิบสองรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับอ่ารับประกันพระแท้นะครับอ่าตามมาตรฐานสากลเลยนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยยันคู่นะครับอ่าโอเคครับพี่วันนี้นะครับผมจะพามารับชมนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยยันคู่นะครับวัดเดิมบางนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่นะครับอ่าประสบการณ์ดีนะครับสุดยอดพิธีพุทธาภิเษกบวงสรวงดวงวิญญาณหลวงพ่อนะครับแล้วก็ปลุกเสกณวัดเดิมบางคงคารามนะครับอ่าก็วันนี้ผมจะพามารับชมเพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจนะครับผมจะขึ้นลิงก์ไลน์นะครับพร้อมเบอร์โทรนะครับไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ